ถ้าเปรียบโปงลางเนี่ย คือการเลือกตั้งท้องถิ่น มีกกต.เป็นคนตี แค่เนี้ย ลูกเดียวไม่เป็นเพลง แต่ถ้ามีความร่วมมือ ลูกโปงลางก็เพิ่มขึ้น ดีขึ้น แต่ยังไม่พอ ถ้าสร้างความร่วมมือเพิ่มขึ้น ก็มีหลายเสียงขึ้น ร่วมมือ เอก เอก ขยายเครือข่าย อ้าวตี ทุกคนร่วมมือ เสียงโปงลางก็ไพเราะขึ้น เสียงโปงลางก็เปรียบเสมือนกับการเลือกตั้งท้องถิ่น จะมีคุณภาพได้เมื่อทุกคนร่วมมือ การเลือกตั้งคุณภาพ โดยพลเมืองคุณภาพ
วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เท่านี้ผู้แทนคุณภาพก็พร้อมเข้ามาพัฒนาจังหวัดของพวกเรากันแล้วนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส